จากเวียงสา มุ่งสู่ร้องกวาง บนถนน หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันที่ สาม มกราห้าเก้าดวงอาทิตย์ใกล้จะลับ ขอบเขา เห็นไกลๆนู้น เวลา สิบเจ็ดจุด สี่ห้า น นี่ดวงอาทิตย์จะตกดินแล้ว ไกลๆนู้น ไม่เห็นเห็นแต่แสง นี่คนขับรถนี่ รูปหล่อ
นู่นดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์มาแล้วดวงอาทิตย์มาแล้ว อ้าวหายไปอีกแล้ว นี่คนนั่งหลับนี่
บ้า
นะ
ไม่ได้หลับ
ไม่หลับเหรอ อันนี้เมียผม <laughs> เห็นบอกว่าวะ
หลับเด็กคนนี้หลับคนนี้หลับ
ฮะ อันนี้ตัวผม เห็นไหมเนี่ย